ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ของนายยงยุทธฟองทิวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุข โรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุขสาขาบ้านคลองปิ่นโตประชาสามัคคี และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองใหญ่ใต้ โรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุข ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลชั้นปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 107 คน และยังมีโรงเรียนสาขาได้แก่ โรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุข สาขาบ้านคลองปิ่นโตประชาสามัคคี ตั้งอยู่หมู่ที่ 28 ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลชั้นปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 35 คน โรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุข มีข้าราชการครูจำนวน 15 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ธุรการจำนวน 1 คน ลูกจ้าง 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายยงยุทธฟองทิวงศ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุข ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยโรงเรียนมีมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้บริหาร ครู และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรของสถานศึกษาที่สอดคล้องและตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน โดยครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยครูมีสื่อนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารงานด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยโรงเรียนมีโครงการกิจกรรมและสารสนเทศที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โดยโรงเรียนมีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการ PLC ในการสร้างนวัตกรรม เทคโนโลยี เพื่อพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยโรงเรียนสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ในการพัฒนาผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา โดยโรงเรียนได้รับการพัฒนาได้แก่ บริบทโรงเรียนร่มรื่น มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ และมีความปลอดภัย มีการให้บริการงานด้านวิชาการ งานจิตอาสาแก่ชุมชน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยผู้บริหารมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่อง และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น สามารถนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยมีนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบ Research and Development การจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเสริมสร้างสมรรถนะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 ให้แก่ผู้เรียน สภาพปัญหาของการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุข ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน คุณภาพของการจัดการเรียนรู้ เพื่อเป็นการสร้างคุณลักษณะและทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ให้กับผู้เรียน การส่งเสริมในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุข ส่งผลต่อการพัฒนาการเรียนรู้ เกิดการเรียนรู้มีทักษะจำเป็นในการดำรงชีวิต ในสังคมคุณภาพยุคศตวรรษที่ 21 โดยโรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุข เป็นศูนย์กลางส่งเสริมการเรียนรู้ การพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา เพื่อนำไปสู่การพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่ยั่งยืนในอนาคตต่อไป วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ประกอบด้วย 4 ขั้นตอน 1. การวิจัยสำรวจ วิเคราะห์ สังเคราะห์ปัญหา ศึกษาเอกสารปัญหาที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนที่เกี่ยวข้อง และประชุมเชิงปฏิบัติการหน่วยงานการศึกษาที่เกี่ยวข้อง เพื่อเสนอแนะกรอบร่าง รูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา และเสริมสร้างสมรรถนะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 ให้แก่ผู้เรียน 2. การสร้างและตรวจสอบนวัตกรรม โดยประชุมวิพากษ์ร่างรูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบการศึกษา และเสริมสร้างสมรรถนะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 ให้แก่ผู้เรียนโดยผู้เชี่ยวชาญ และสรุปรูปแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน 3. การทดลองใช้นวัตกรรม โดยนำรูปแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบทางการศึกษา และเสริมสร้างสมรรถนะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 ให้แก่ผู้เรียน โดยดำเนินการตามรูปแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาทั้ง 8 ขั้นตอน 4. พัฒนาเพิ่ม ปรับปรุง แก้ไข ดำเนินการปรับปรุงรูปแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การจัดประชุมรับฟังความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญและคณะครู เพื่อหาข้อสรุปในการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา และเสริมสร้างสมรรถนะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 ให้แก่ผู้เรียน 5. นำไปใช้และเผยแพร่ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ โรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุข มีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่สูงขึ้นจากปีที่ผ่านมาร้อยละ 5 และมีสมรรถนะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านใหม่เจริญสุข มีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่สูงขึ้น และมีสมรรถนะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน